เธอเงียบๆก่อนเธอ มีความลับจะบอก นี่ค่ะ ลูกค่ะ จำได้ไหมคะ ลูกลานค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใช่มิลานแล้วนะคะ อ้ายลานของดิฉันนะคะคุณ นางเล่นเวอร์ซาเช่ค่ะ
นี่ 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 อ่ะ อ่ะ นี่ นี่ อ่ะ นี่ นี่ อ่ะ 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 อีลาน เวอร์ซาเช่นะลูก ฮะ เอา กัด เอา ลาน <laughs> ลูก เอากัดนิ้วแม่ดีกว่ากัดเวอร์ซาเช่ลูกอ่ะ อ่ะ อันนี้กัดนิ้วเธอลูก อัน อ้าย ไม่ได้ ลาน อันนี้ของฉัน เธอจะมากัด เอาเธอกัดเนี่ย อ่ะ